สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่เช้าของวันศุกร์ที่ 14 กรกฎาคมนี้นะครับสำหรับในสัปดาห์นี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับแต่ก่อนที่จะไปเริ่มต้นอัปเดตราคากันผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนเลยนะครับเรื่องที่1ร้านเราจะมีวันหยุดพิเศษช่วงสิ้นเดือนนี้ในช่วงเข้าพรรษานะครับเราจะหยุดกันวันที่ 30 31 กรกฎาคมแล้วก็วันที่ 1 สิงหาคมหยุด 3 วันนะช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับเผื่อท่านใดผ่านไปผ่านมาจะได้ไม่คลาดกันนะครับเรื่องที่2นะครับตอนนี้การไลฟ์สดนะครับย้ายไปเป็นวันพฤหัสเวลา 2 ทุ่มตรงอย่าลืมเข้าไปคอมเมนต์ร่วมพูดคุยกันนะเพราะว่าต้องบอกกันว่าเมื่อวานโคตรมันเลยไลฟ์ไป 2 ชั่วโมงนะครับผมคนดูค่อนข้างเยอะแล้วก็คอมเมนต์นี่สนุกสนานมาตลอดมากก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะที่ไปร่วมสนุกคอมเมนต์กันนะครับก็ทำให้เขาเรียกว่าอะไรในการไลฟ์มีสีสันอย่างมากนะครับก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับผมเรื่องที่ 3 ตอนนี้นะครับผมบริษัท CW นะครับรับสมัครนะครับผมพนักงานในหลายตำแหน่งอัตรามากๆนะครับเริ่มต้นกันที่อัตราของพนักงานยกของทั่วไปก่อนเลยนะครับผมเนาะตอนนี้ก็ยังรับได้เรื่อยๆนะครับอยากได้ผู้หญิงสัก 3 ท่าน แล้วก็อยากได้ผู้ชายอีกสัก 3 ท่านนะครับผมอายุตั้งแต่ 21 ปีถึงไม่เกิน 45 ปีนะครับเพศชายเพศหญิงเพศทางเลือกไม่มีปัญหามาคุยกันได้นะครับไม่จำกัดวุฒิการศึกษานะครับผมค่าแรงทดลองงานจะอยู่ที่วันละ 340 บาทนะครับหลังจากดูพิจารณาทดลองงานไม่เกิน 1 เดือนปรับขึ้นทันทีนะครับโดยปกติปีที่ 1 ก็จะอยู่ตั้งแต่ 350ไปถึงประมาณ 390 400 นะครับผมเนาะปีที่ 2 ก็ 400 บวกสำหรับท่านใดที่สนใจก็มาสมัครกันนะครับผมเนาะแล้วก็ขอเป็นท่านที่สะดวกมาทำงานในจังหวัดพิษณุโลกนะแล้วก็ของเราตอนนี้บ้านพักเนี่ยยังเต็มอยู่เนื่องจากว่าบ้านพักของเรามีแค่ 3 หลังเนาะแล้วก็ตอนนี้ทุกหลังเต็มอยู่นะครับสนใจก็ลองเข้ามาสัมภาษณ์งานสมัครดูกันก่อนได้นะครับผมตำแหน่งที่ 2 ที่รับตอนนี้นะครับในฝั่งของ Office Media นะครับรับสมัครนะครับผมพนักงานกลุ่ม Office Media 2 อัตรา อัตราแรกนะครับผมก็จะเป็นอัตรา Support Media นะครับผมหรือว่าเป็นทีม Media เนาะก็คือเข้าไปดูแลในเรื่องของคลิปวิดีโอ การตัดต่อต่างๆนะครับผมอันนี้จะเป็นอัตราสำหรับ Support นะก็จะรับเด็กจบใหม่ด้วยนะครับอายุตั้งแต่ 20 ปี ถึงไม่เกิน 30 ปีนะครับในอัตรานี้เนาะขอคนที่มีความสามารถในการใช้โปรแกรมนะครับพื้นฐานเช่น Premiere Pro กับในเรื่องของ Photoshop AI ได้ก็โอเคแล้วนะครับผมเนาะอัตราทดลองงานนะครับผมจะอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าท่านใดจบใหม่มาและยังไม่มีประสบการณ์การทำงานอยากลองทำงานสายนี้ลองเข้ามาสมัครกันได้นะครับผมแล้วก็อีกอัตราหนึ่งที่รับสมัครก็คือเป็น main media นะครับผม main media นะครับขอไม่รับเด็กจบใหม่แต่ขอเป็นคนที่มีประสบการณ์ทำงาน media มาแล้วนะครับผมอัตราทดลองงานจะอยู่ที่ 15,000 บาทถึง 18,000 บาทนะครับเข้ามาคุยกันตามความสามารถตามผลงานเนาะขอใช้ Premiere Pro AI AE Photoshop แล้วก็ถ้าเกิดใช้ DaVinci เป็นพิจารณาเป็นพิเศษนะครับลองเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะครับผมเนาะก็ยังรับสมัครอยู่นะครับสำหรับในเรื่องอายุของ main media ขออายุตั้งแต่ 25 ปีขึ้นไป ถึงไม่เกิน 35 ปีนะครับผมเนาะก็คือมาเป็นตัว main ของบริษัทนะครับผมโอเคถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยววันนี้เราจะไปเริ่มต้นกันที่พลาสติกก่อนเลยนะครับผมตามมา พลาสติกรวมนะครับอย่างเช่นที่คุณเห็นอยู่ในชีวิตประจำวันแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นพวกแกลลอนเป็นพวกขวดนมขวดแชมพูขวดสบู่ต่างๆวันนี้หน้าร้านนะครับผมจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ5บาทนะครับผมพี่ฝนหยิบไอ้ตัวขวดขุ่นโพลาริสให้หน่อยครับขวดของเป่าเบอร์2เดี๋ยวผมจะให้ดูมันมี2แบบเนาะมันจะมีขวดขุ่นโพลาริสที่อยากให้แยกออกมาแล้วก็อีกตัวเป็น PP เดี๋ยวฝนช่วยจับคู่กันอย่างนี้ให้บ้างครับดูความต่างของเขานะอันเนี้ยมันจะเป็นขาวขุ่นส่วนตัวเนี้ยมันจะเป็นใสๆแล้วมันจะต่างกันเยอะไอเนี้ยเป็น PP โลละ5บาทไอตัวเนี้ยจะอยู่7บาทนะครับให้แยกออกจากกันแบบนี้นะครับมันคนละเนื้อกันนะถ้าทุกท่านเห็นนะมันจะค่อนข้างชัดมากขอบคุณมากครับฝนปกติพลาสติกก็คือจะเป็นงานของการที่ว่ามีการเปิดฝานะพี่เนาะมีเปิดฝากรีดไอกรีดฉลากแล้วก็มีการแยกสีต่างๆนะครับผมเนาะก็ยังตามหาอยู่เผื่อท่านใดที่กำลังมองหางานแล้วก็มาร่วมจอยกันได้นะครับวันนี้กระดาษย่อยกระดาษรวมสีนะครับผมวันนี้หน้าร้านนะครับผมจะอยู่ที่กิโลละ80ตังค์80ตังค์80ตังค์แล้วก็ถ้าเป็นกระดาษแข็งแบบนี้นะครับผมก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ1บาท60สำหรับพวกหมวดของกระดาษแข็งต่างๆนะครับแล้วก็บอลตามมาข้างในนี้เลย มันจะมีในส่วนของกระดาษขาวดำ กระดาษขาวดำนะครับผมอย่างที่อยู่ในถุงบิ๊กแบ็กนะเดี๋ยวต้องพาไปดูกระดาษขาวดำวันนี้หน้าร้านนะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละ3บาท50นะครับผมสำหรับกระดาษขาวดำเนาะช่วงนี้ต้องบอกก่อนว่า กระดาษเนี่ยยังไม่ได้มีแนวโน้มทิศทางในทางที่มันดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องลองติดตามข่าวสารดูสักนิดนึงเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมันมีสัญญาณส่งขึ้นมาว่าไอ้ตัวกระดาษย่อยอ่ะมันมีการกระเพื่อมขึ้นมานิดนึงแต่มันไม่ firm เนื่องจากว่ามันขึ้นแค่ไม่กี่โรงงานนะมันไม่ได้ขึ้นแบบทุกโรงงานภาพรวมทั้งหมดเนาะมันขึ้นแค่บางโรงงานเพราะฉะนั้นเนี่ยจากการพิจารณาของเราเนี่ยมองว่าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้อาจจะไม่ได้มีสัญญาณการปรับขึ้นแต่อาจจะเป็นแค่การกระตุ้นเพื่อเรียกสินค้าเข้าเฉยๆนะครับแต่เดี๋ยวติดตามดูก่อนถ้าสัปดาห์หน้ามีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงอะไรเดี๋ยวผมจะรีบมาแจ้งข่าวสารให้ทุกท่านได้รับทราบไปพร้อมๆกันนะครับผม ในหมวดต่อมาจะเป็นหมวดของน้ำมันพืชครับ น้ำมันพืชเก่าหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วดูในขวดเลยอันนี้จะค่อนข้างชัดมากนะครับลูกค้ากรองตะกอนอย่าให้มีน้ำผสมอย่าให้เป็นไขกรอกใส่ปี๊บกรอกใส่ขวดมาได้เลยวันนี้เป็นขวดจะอยู่ที่กิโลกรัมละ14บาทถ้าเป็นปี๊บก็จะอยู่ที่ปี๊บละ290บาทนะครับผมแล้วก็ฝากอีกนิดนึงว่าร้านเราเนี่ยตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดนะครับร้านเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดทุกวันอาทิตย์นะครับผมเปิดเวลา8โมงเช้าซื้อของถึงเวลา5โมงครึ่งตอนเย็นนะครับผมเนาะย้ำอีกทีนะเรื่องรับสมัครพนักงานนะครับตอนนี้นะหลายตำแหน่งมากๆนะครับเพราะว่าบริษัทเราต้องการนะครับในเรื่องของคนที่จะเข้ามาเติมความสามารถของบริษัทแล้วก็เป็นการเติบโตของบริษัทด้วยนะครับตำแหน่งยกของทั่วไปเนี่ยยังรับได้สบายๆเลยแล้วก็ในฝั่งของการตลาดนะครับยังรับอีก2อัตรานะครับเข้ามาพูดคุยกันเนาะโอเคไปที่เพกใส่ครับ วันนี้ขวดเพกใสนะครับผมสเปคร้านเราไม่ต้องกรีดฉลากไม่ต้องเปิดฝาใส่มาขายได้เลยจะอยู่ที่กิโลกรัมละ6บาทนะครับผม6บาทเนาะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของตัวห้องอลูมิเนียมกันสักนิดหนึ่งนะว่าวันนี้นะครับผมตัวอลูมิเนียมต่างๆนะมีการอัปเดตเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาอลูมิเนียมเนี่ยมันมีการสวิงในช่วงต้นสัปดาห์นิดนึงแล้วจากนั้นก็นิ่งนะครับเราจะไปเริ่มต้นกันที่กระป๋องก่อนเลยครับ วันนี้ครับกระป๋องอลูมิเนียมหน้าร้านนะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผม39บาทนะครับต่อมาครับถ้าเป็นตระกูลอลูมิเนียมบางอย่างที่คุณเห็นอยู่ในกล้องนะครับจะอยู่ที่39บาทลำดับต่อไปเป็นในส่วนของอลูมิเนียมหนาเครื่องยนต์ต่างๆนะครับผมวันนี้หน้าร้านนะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผม43บาท43บาทแล้วก็มาในส่วนของสแตนเลสต่างๆนะครับสแตนเลสเนี่ยที่เขียนว่า304แบบนี้อันนี้ก็คือสแตนเลสกลุ่มเขาเรียกว่าสแตนเลสแท้นะพวกนี้เนาะก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ24บาท24บาทนะครับผมสแตนเลสนี่ก็ถือว่าช่วงนี้ก็ค่อนข้างเยอะมากนะโอเคไปกันต่อดีกว่าไปในส่วนของอลูมิเนียมฉากนะครับผมวันนี้นะครับผมอลูมิเนียมฉากหน้าร้านนะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละ52บาทนะครับ52บาทนะครับผมพวกในหมวดขวดแก้วต่างๆตอนนี้ราคาก็ไม่ได้มีการอัปเดตอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับทุกอย่างยังอยู่ในสภาวะปกตินะ ไปที่ตัวอย่างดีไปที่กิโลตัวนี้หน่อย วันนี้นะครับผมถ้าเป็นเหล็กหนานะครับพวกเหล็กโครงสร้างแบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยจะอยู่ที่เริ่มต้นนะกิโลกรัมละ7.50 บาทนะครับผมสำหรับเหล็กแบบนี้นะแต่เดี๋ยวผมจะพาดูที่กองด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของพลาสติกพวกชิ้นเบอร์15แบบนี้พวกชิ้นใหญ่ต่างๆอันนี้ก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ5บาทนะครับผมกิโลกรัมละ5บาทเมื่อกี้ไปดูมาแล้วก็งำไม่เรียบร้อยนะก็ต้องให้เขาจัดการจัดสรรเก็บให้เรียบร้อยเพราะว่าพวกนี้เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้บริษัทเนี่ยมันดูเรียบร้อยและที่สำคัญคือพอมันเรียบร้อยได้ไหมทำให้ลูกค้าเนี่ยเขาอยากที่จะเข้ามาใช้บริการเพราะไม่งั้นบางทีถ้าร้านเนี่ยมันรกมากๆเข้าเนี่ยมันก็จะมีปัญหาว่าใครจะอยากเข้าบ้านที่มันไม่สะอาดถูกไหมครับอันนั้นก็จะเป็นในส่วนของพวกของแกะต่างๆของอลูมิเนียมทองแดงที่ไม่ได้แกะมาวันนี้หน้าร้านก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับผม11บาทนะแต่ยังแนะนำเหมือนเดิมว่าแนะนำให้แกะมาดีกว่าเนื่องจากว่าส่วนต่างของตัวราคาเนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างกันเยอะมากๆนะฮะ เหล็กบางวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นพวกเหล็กรางไฟเหล็กโครงแอร์เหล็กตะแกรงต่างๆวันนี้จะอยู่ที่5บาทนะครับผมแล้วก็เหล็กหนาที่ผมพูดอีกครั้งหนึ่งเหล็กหนาก่อสร้างต่อเติมหรือเหล็กอะไหล่รถใหญ่เหล็กอะไหล่รถเกี่ยววันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละ7.50 บาทจนถึงที่กิโลกรัมละ9.50 บาทนะครับผมไปทิ้งนะร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดนะครับผมแล้วก็ร้านเราเนี่ยจะเปิดทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์อยู่ทุกวันอาทิตย์เปิดตั้งแต่เวลา8โมงเช้าซื้อของถึงเวลา5โมงครึ่งตอนเย็นโดยประมาณนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาใช้บริการกันได้นะครับผมแล้วก็ย้ำอีกทีนึงในเรื่องของการรับสมัครพนักงานตอนนี้นะครับผมรับในหลาย department มากๆหลายตำแหน่งมากๆนะครับผมฐานล่างทั่วไปก็ยังรับอยู่ประมาณ 5-6 อัตราสบายๆเลยพนักงานกลุ่ม office media นะครับรับมาได้เลยนะครับ2อัตราเนาะมี support media กับเป็น main media นะครับผมนะก็คือ support ย้ำอีกทีนะ support ทดลองงานเริ่มต้น 12,000 ยินดีรับเด็กจบใหม่นะครับ main media นะครับผมสตาร์ท 15,000นะครับจนถึง 18,000นะครับผมขอคนที่มีประสบการณ์มีความสามารถใช้งานเป็นมาคุยกันนะครับผมเนาะเรากำลังรับคนเพิ่มเติมนะก่อนจากกันในวันนี้ขอฝากติดตามในทุกคอนเทนต์ของบริษัท CW Recycle ด้วยเพราะว่าเราก็จะมีคอนเทนต์เนื้อหาใหม่ๆเนี่ยออกมาสู่สาธารณชนตลอดนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องคลิปความรู้เรื่องการอัปเดตราคาต่างๆฝากติดตามไว้ด้วยในทุกช่องทางของ CW Recycle นะครับผมฝากติดตามไว้ด้วยเนาะก็พิมพ์เข้าไปใน Google ได้เลยว่า CW รับซื้อขยะรีไซเคิลพิษณุโลกเจอแน่นอนเจอแน่นอนนะครับผมแล้วฝากเข้าไปติดตามกันในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะตอนนี้ TikTok ขึ้น 20,000 แล้ว YouTube ก็กำลังจะ 20,000 แล้ว Facebook ก็กำลังจะ 15,000 แล้วนะครับฝากเข้าไปติดตามกันเยอะๆเพราะว่ามันจะได้แบบช่วยกันประชาสัมพันธ์ในเรื่องข่าวสารต่างๆนะครับผมเนาะฝากในกลุ่มธุรกิจของบริษัท CW Group ด้วยไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ CW คลินิกกายภาพบำบัดนะครับผมก็จะเป็นคลินิกกายภาพบำบัดอยู่ที่จังหวัดชลบุรีที่อ่างศิลานะครับก็สามารถที่เข้าไปใช้บริการกันได้แล้วก็ฝากในส่วนของสุริพรคลินิกกายภาพบำบัดด้วยเป็นคลินิกกายภาพบำบัดอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเรานี่เองนะครับผมแล้วก็เข้าไปใช้บริการกันได้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อๆไปขอบคุณครับ